ก่อนที่จะชมคลิปของผมนะฮะอ่ะผมก็จะมา ขอพูดถึงกับรายชื่อของผู้สนับสนุนในช่องผมสักหน่อยครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผู้สนับสนุนในช่องผมครับผม
สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ครับผมก็ได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาก็คือส่วนของตัวเอก เอ็ม ซี Gaming ที เอช ครับผมคนนี้เป็นคนดังนะผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น sub แล้วนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณเอ่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนด้วยครับผมที่ยังสนับสนุนผมอยู่ในตอนนี้ครับผมนะโอเคนะส่วนผู้สนับสนุนในระดับผู้ถูกกล่าวถึงครับผมก็จะมีได้แก่อ่ะเจสันไฟห้าสามสองแล้วก็ กิจ สตูดิโอทีวีครับผมนะฮะที่เป็นผู้สนับสนุนระดับเอ่อ ผู้ถูกกล่าวถึงครับผมนะครับ
ส่วนถ้าหากว่าใครสนใจครับผมนะฮะอ่ะก็สามารถที่จะ สนับสนุนได้ตรงเอ่อช่องสสมัครสมาชิกเนี่ยครับผมที่อยู่ข้างๆปุ่มติดตามได้ครับผมนะส่วนตอนนี้ก็ไปชมคลิปของผมกันเลยนะครับผม
ถ้าเราเหนื่อยล้า โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกับผมนะฮะพาชมกับผมนะฮะ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์ จุด หกสิบแปด ครับผมนะฮะอ่ะหรือไหมครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์ บิวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยครับผม สิบสอง สิบสาม น่าเช็คแป๊บหนึ่งผู้ชมฮะขอเลยสักครู่หนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันผู้ชม หลายบิวจัดนะฮะเออวันนี้เขามาบริษัทจริงๆตอนแรกผมตั้งใจว่าจะลงคลิป Minecraft Dungeon นี่แหละแต่ว่าเห็นว่าเวอร์ชันนี้มันออกมาก่อนไงก็เลยทำคลิปวันนี้ก่อนละกันนะฮะอ่ะ โอเคตอนนี้เราอยู่ในบิวที่สิบสามแล้วคุณผู้ชมฮะโอเคอยู่บิวที่สิบสามแล้วนะฮะอ่ะทีนี้ผมก็จะไปเช็คส่วนของตัวเออ patch note สักหน่อยมีอะไรใหม่ไหมคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมเปิดไปดู How to play นะฮะ โอเคเราโหลดนิดนึงครับผมนะฮะ What new โอ้โหเราก็จะเยอะแน่นอนครับผมนะฮะโอเคมีครับผมเขาเขียนว่า หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดหกสิบแปด Beta ครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราอ่านข้อความข้างล่างหน่อยครับผมเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดหกสิบแปด Beta โดย Beta นี้ทำการแก้บั๊กที่คุณ ที่ได้เจอในระหว่างเออการ login กับการเล่น multiplayer ครับผมนะฮะใครอยากอ่านเต็มๆก็ไปอ่านได้ที่ aka dot ms slash minecraft beta แล้วก็หากคุณเจอบั๊กเพิ่มเติมก็ไปรายงานที่ bugs dot mojang dot com เนาะแล้วก็ถ้าอยากพูดคุย เรื่อง beta เนี่ยผมก็ไปคุยที่ห้อง hashtag beta and bugs ก็ผมนะฮะในช่อง discord dot gg slash minecraft ผมแล้วเขาก็มี ตัวอย่างมาให้เราได้ดูกันนะผมนะครับซึ่งมันมีอยู่หนึ่งอันนะผมนะเขียนว่าเขาทำการแก้บั๊กเออของ week ที่แล้วผมในเกี่ยวกับเออการเออ login ครับผมนะฮะการ sign in แล้วก็การเล่น multiplayer ครับผมนะครับก็จริงๆแล้วทั้งเวอร์ชันทั้งเวอร์ชันเนี่ยแก้บั๊กเรื่องการ sign in การ login แล้วก็ multiplayer แค่นั้นเองครับผมนะฮะแต่ว่าจริงๆปัญหามันใหญ่นะ ถ้าเล่นออนไลน์ไม่ได้นี่คือแบบว่าเศร้ามันเลยนะแต่เป็น beta ก็ตามเถอะนะฮะในการแก้บั๊กให้เล่น multiplayer ได้แล้วผมนะโอเคนะแล้วก็ ทีนี้ข้างล่างเขียนว่าโปรดจะเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ แล้วก็พวกเราคอยให้คุณคอยสำรองโลกไว้ก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย ส่วนผู้เล่นใน beta สามารถเออเล่นด้วยกันได้เฉพาะใน beta เดียวกันเท่านั้น ส่วนเออจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้ในขณะที่อยู่ใน beta แล้วก็เอ่อโปรดจำเอาไว้ด้วยว่าหากมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมสามารถไปแนะนำได้ที่ feedback dot minecraft dot net เพื่อ Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ Xbox One เนี่ยกับ Windows สิบเนี่ยสามารถเข้าร่วม beta ได้ที่แอป Xbox Insider Hub ครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Patch Note ผมซึ่งทั้งหมดเขาแก้บั๊กของตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยจริงๆนะผู้ชมฮะ ก็แก้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย โอเคเนาะ โอเคนี่บอกเสียงหนึ่ง โอเค ทีนี้ผมว่าผมจะไปเช็คในส่วนของเออตัว Marketplace กันสักหน่อยว่ามีอะไรใหม่หรือเปล่าผมนะฮะ อ่า โอเค เราโหลดสักครู่ครับผมนะครับ ปึ๊บ โอ้ มีอะไรใหม่นะผู้ชมฮะ โอ้ น่าสนใจเนี่ยจริงๆ โอเค เดี๋ยวเช็คซิมีอะไร เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ มีมาสามสิบเก้าอย่างนะพวก map เนี้ยผมนะครับ นี่ โอเค เช็คซิ อืมก็น่าสนใจผมมีใครสนใจก็เออลอง ไม่โหลดได้ผมสนใจเนี่ยไอ้อะ Mars Station ผมว่าน่าสนใจนะ แบบอวกาศน่าสนใจผมชอบ ก็ใครสนใจไหนก็ลองเออมาดูกันได้ครับผมนะครับ นี่นะฮะ Lucky Block Sky Cube อะไรต่างๆ นานาครับผมนะฮะ ก็สนใจก็ลองมาดูได้แหละ โอเคเนาะ ทีนี้ไปเช็คส่งตัวพวก skin pack นิดนึงครับผมนะฮะ น่าจะเยอะเหมือนเดิมแล้วผมนะฮะ สัปดาห์นี้ผมเพิ่มมา เจ็ดสิบ ชิ้นเลย บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรคุณผู้ชมฮะ อ่า ก็ลองมาดูได้ผมนี่ พวกเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค พวก skin pack นะฮะ ทีนี้ เออ ผมจะเช็คส่วนของตัว education สักหน่อยครับผมว่ามันมีอะไรมาเพิ่มไหมคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผม ปึ๊บ รู้สึกว่าจะไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มครับผมนะฮะ ก็ยังมี สิบหก เท่าเดิมอยู่เลยนะฮะ ไม่มีเพิ่มแล้วจริงดิ education เนี่ยนะฮะ เซ็งแป๊บ โอเค ไปเช็คโปรไฟล์สักหน่อยครับผมนะฮะ พวกแต่ง skin รู้สึกว่าจะไม่ได้มีเออของฟีเจอร์ใหม่มาโชว์เนาะนะฮะ ก็ยังเป็นของเซตเดิมที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ครับผม โอเค แล้วก็ทีนี้ผมจะไป character กันสักหน่อยครับผมนะครับ โอเค อันนี้น่าจะมีโชว์อยู่บ้างเนาะ โอ้ มีพวกกางเกงใหม่อะไรใหม่แหละผมว่านะจะมีอยู่แหละนี่ครับผม ถ้ามันคอใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวไปเช็คตัวของ emote กันสักหน่อยมีอะไรอีกไหมครับผมนะฮะ emote ตอนนี้ก็ยังมีสามท่าเหมือนเดิมเนาะ เป็นท่าเอ่ยยื่นมือครับผมนะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้ท่าโบกมืออันนี้เป็นท่าที่มาตั้งแต่อันแรกสุดเลย แล้วก็ ท้ายก็เป็นเอ่อท่าตบมือก็อยู่เหมือนเดิมครับผมนะฮะ อ่ะก็ยังมีสามท่าเหมือนเดิม ผ้าคลุมตอนนี้ก็มีสองผืนเหมือนเดิมครับผมผืนนี้น่าจะได้ฟรีจากการอัปเดตส่วนอีกผืนนึงก็ต้องไป search หาใน store แต่มันได้ฟรีนะ ก็โอเคมาในส่วนของตัวเวอร์ชันนี้ต่อไปจะไปซื้อของตัวเออ multiplayer กันสักหน่อยครับผมโอเคก็มี World สร้างโลกนะฮะ Friend อันนี้มีครับผมแต่ว่าของเป็น หนึ่งจุดสิบสี่ คือสร้างเข้าไม่ได้ผมเป็น หนึ่งจุดหก เนาะ แล้วก็ multiplayer ตอนนี้ครับผมอันนี้ก็เซิร์ฟหลักจริงๆมีหกนะ อันนี้เซิร์ฟที่ผมใส่เพิ่มครับผมนะฮะอ่ะจริงๆมีหกแล้วก็ตัวไอตัว Galaxy ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดคุณผู้ชมแล้วกดจอยเข้าไปเนี่ยปุ๊บอันนี้ก็จะมีเตือนเรื่อง ping เนาะนะฮะอ่ะเซิร์ฟมันสีเหลืองเขาไม่แนะนำให้ต่อเท่าไหร่นะฮะ โอเค Locate Server เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นยังไงคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวรอดูคุณผู้ชม นี่ครับผมก็จะขึ้นว่า coming soon แล้วก็ไปติดตามข่าวได้ที่ galaxy dot mc ครับผมนะฮะ ใน Twitter ครับผมก็ไปดูติดตามข่าวสารของเซิร์ฟใหม่ครับผม แล้วก็ทีนี้ผมจะลองเออเช็คของเซิร์ฟอื่นหน่อยว่ามันเข้าได้จริงหรือเปล่า คือบอกเข้าได้เข้าได้เนี่ยยังยังไม่เคยลองเข้าได้ไหมครับผม โอเคผมจะเลือกเอออ่า The Hive ครับผมเพราะ The Hive ping มันน้อยสุดแล้ว ไม่แน่ใจมีหรือเปล่าครับผมนะฮะ โอเค The Hive นะฮะ อยู่นี่ครับผมนี่นะฮะ ping สามสิบห้านะฮะ เหมือนเซิร์ฟเข้าไปตรงเอเชียครับผมนะ ที่เหลือไม่มีเลยครับผมนะฮะ แล้วก็กดจอยไปเนาะ ping เขียว เข้าไปดูครับผม โอเคคุณผู้ชมเราก็เข้าเออมาเล่นอ่า Multiplayer ได้คุณผู้ชมใครอยู่ beta ตอนนี้เราเล่นเออเซิร์ฟได้ผมนะฮะแต่ผมมัน lag ๆนิดนึงเพราะเครื่องผมเออมันกำลังจะไปแล้วนั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับว่าเซิร์ฟมัน lag นะ คือถ้าเล่นในเซิร์ฟที่มัน ping เครื่องอีกเครื่องนึงก็ปกติดีครับผมแต่นี้ผมเครื่องจะพังไงเครื่องแบตเตอรี่ร้อนมันก็เลยเป็นปัญหาแบบนี้แหละโอเคเนาะก็โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะส่วน Changelog ใครอ่านเต็มๆผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะมันจริงๆมันก็เขียนอยู่อันเดียวแหละนะฮะเหมือนกันเลยครับผมก็ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบ subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมอ่ะท่าทางอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนท่าทางกดท่าเล่นโถโอเคเดี๋ยวกดท่าก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วจะมายืนบังผมทำไมเนี่ยโอเคไปแล้ว
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。